บริษัททัวร์ตามใจได้พาพนักงานมาเข้าการอบรมภาษาจีน
啊，买一送一，买一送一。
อ่า 买一送一พอเขาบอกไม่ซื้อบอกว่าจะซื้อหนึ่งแถมหนึ่งก็คือเหมือน买一送一จ่ายหนึ่งแถมหนึ่ง
โอเค
โอเค โอเคจบ
เพื่อการรองรับนักท่องเที่ยวชาวจีนที่จะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเป็นการเตรียมความพร้อมครับก่อนที่จะมีทัวร์เข้ามาเราซื้อครับรออยู่ ใกล้ถึงเวลาแล้วครับ เดี๋ยวเรียนไปด้วยกันนะครับ
ถ้าเราจะบอกว่าให้ให้ทุกคนไปเจอกันที่ front lobby ภาษาจีนคือ ต้าถาง ต้าถาง
ไง ถางชันมะ
เดี๋ยวเขาบอกไม่ขายอยู่
อ๋อ ก็โอเค
โอเค โอเค
ไม่ไม่ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรพูดว่าไง
ก็ก็ก็ไม่ซื้อนะ อันนี้คือขายไม่ได้นะ อันนี้คือพี่ขายไม่ได้นะ โอเค
เอาใหม่เอาใหม่ลดก็ได้บอกเลย
เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เขาเรียกกลับมา
ลดก็ได้เหรอ
啊，买一送一，买一送一。
อ่า 买一送一พอเขาบอกไม่ซื้อ บอกว่าจะซื้อหนึ่งแถมหนึ่งก็คือเหมือน买一送一จ่ายหนึ่งแถมหนึ่ง
เก่งเก่งเก่ง
โอเค
โอเค โอเคจบ
ใกล้นี้ครับเราได้จัดโครงการนี้ขึ้นมาเพื่ออะไรครับ
ก็อย่างที่บอกครับว่าโครงการนี้มาเพื่อจะให้มัคคุเทศก์ที่อยู่ในพื้นที่หรือว่าผู้ประกอบการในจังหวัดตรังเนี่ยได้มีโอกาสเข้าถึงภาษาจีนนะครับเบื้องต้นนะครับ
อืมเป้าหมายของผู้จัดเนี่ยต้องการ
คือเป้าหมายของพวกเราคือว่าคนที่ผ่านคอร์สห้าวันเนี่ยต้องสื่อสารได้ในระดับหนึ่ง
买一送一，
ต้องสื่อสารได้ในระดับหนึ่ง
买一送一。
ต้องสื่อสารได้ในระดับหนึ่ง
อ๋อ
นะอย่างน้อยต้องฟังเข้าใจครับนะ
คือสามารถ
ฟังเข้าใจ
โอเค
ฟังเข้าใจ
ฟังเข้าใจแล้วก็เป็น
ฟังเข้าใจแล้วก็ไปตอบโต้ได้บางสนทนา
เป็นคอร์สที่สามารถรองรับนักท่องเที่ยวจากจีนมาเป้าหมายเราคือเราต้องการนักท่องเที่ยวจากจีนมาใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ ใช่ครับและสิ่งหนึ่งที่อยากให้ต้องการคืออยากให้ทุกคนเนี่ย รักภาษาจีนแล้วก็ให้ความสำคัญกับภาษานี้นะครับถ้าเรามาเรียนรู้แล้วเราจะรู้สึกผูกพันกับมันแล้วเราอยากจะเรียนรู้และเพิ่มเติมต่อยอด
อืม ครับวันนี้ก็เป็นวันอบรมวันสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์เหล่าซือกันสักนิดนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง ครับไปครับ เหลาซือครับ สวัสดีครับครับเราสัมภาษณ์เหลาซือนิดนึงฮะ
ได้ค่ะ
เหลาซือครับ การเรียนการสอนเป็นไงบ้างครับ
โอเคมากค่ะ นักเรียนคือแบบตั้งใจเรียนมาก แล้วก็ฝนไม่คิดเลยว่าเขาจะไม่มีภาษาไม่มีพื้นฐานมา คือพอมาสอนคือเหมือนกับพูดได้
ครับ
ถามออกอะไรออกไปก็คือสามารถตอบได้หมด ก็คือแบบนักเรียนคือแบบขยันมาก แล้วก็
อ๋อครับ
ไวมากหัวไวมากค่ะใช่
แล้วคิดว่าผลสัมฤทธิ์จะจะได้มากน้อยแค่ไหนครับ
ฝนว่านะประมาณได้ประมาณเอาตรงๆนะคะ ได้ประมาณ
ครับ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อครับ
ก็คือหมายถึงว่าถ้ามีคนจีนเข้ามาที่ตรัง
ครับ
ถามเหมือนถามซื้อทัวร์ถามอะไรเนี่ย ถึงจะแบบได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เข้าใจว่าลูกค้าจีนถามอะไร สามารถตอบได้สื่อสารกับเขาได้
อืม แล้วมีแนวทางยังไงที่จะทำให้นักเรียนนักศึกษากลุ่มเนี้ย อ่าสามารถพัฒนาระดับภาษาขึ้นมาอีกได้บ้างครับเหล่าซือ
ภาษาไม่ได้ยากนะคะ อยู่ที่ความขยัน
อ๋อครับ
ขยันท่องศัพท์ แล้วก็ใช้บ่อยๆ แล้วก็มีความกล้าพูด
อืม
ก็คือถ้ากลับไปแล้วท่องศัพท์เหมือนรู้แล้วว่าจะพูดว่ายังไงในเบื้องต้นแล้วกลับไปท่องศัพท์ยังไงก็ได้ค่ะเพราะนี่ที่สอนไปคือเป็นเกี่ยวกับการทำทัวร์ทั้งหมดเลย
อ๋อ อ๋อถือว่าเป็นการอะไรนะเขาเรียกภาษาจีนเพื่อการสื่อสาร
ใช่ค่ะ ภาษาจีนเพื่อการสื่อสารเราจะเน้นเรื่องการสื่อสารใช่ค่ะ
ครับเพราะงั้นคนที่มาอบรมวันนี้ก็ส่วนมากเป็นกลุ่มบริษัททัวร์
ใช่ค่ะเป็นกลุ่มบริษัท
กลุ่มผู้ทำธุรกิจท่องเที่ยว
ใช่ค่ะ
ก็จะได้เอาไปใช้งานได้จริง
ใช่ค่ะ
นะครับจบคอร์สแล้วเราค่อยมาถ่ายรูปร่วมกันนะครับครับครับ
ได้ได้ค่ะค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับครับสวัสดีครับเราซื้อ ครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยสำหรับคอร์สเรียนภาษาจีนกลางเบื้องต้นนะครับเพื่อการสื่อสารนะครับเพราะว่าเป้าหมายหลักก็คือให้การสื่อสารกับนักท่องเที่ยวจีนที่จะมาในเมืองตรังอีกไม่นานนี้นะครับแล้วก็ใช้เวลาสามสิบชั่วโมงถือว่าคุ้มค่ามากครับแล้วก็อยากให้มีคอร์สแบบนี้ขึ้นมาอีกเรื่อยๆบ่อยๆในจังหวัดตรังเพื่อจะได้เพิ่มบุคลากรที่สามารถพูดภาษาจีนได้เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวจีนในอนาคตนะครับก็ยังไงก็ต้องขอขอบคุณสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดตรังนะครับแล้วก็ชมรมไกด์จังหวัดตรังด้วยนะครับที่ได้จัดโครงการนี้ขึ้นมานะครับสนุกมากครับแล้วก็ได้ความรู้ดีมากแล้วก็ได้ไปใช้ประโยชน์ได้จริงนะครับครับเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปหน้าจะไปที่ไหนทำอะไรยังไงอย่าลืมติดตามนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ